ยังหาว่ารุ่งจิตก็อ้วนคักคือไม้อิ่มขี ดอกนาสุนีเตยไอ้ขยงหิน
ชา
พ่อคุณ
ยว่ายังไงรุ่งจิตโชคชัยอีใหญ่ตะเลิดเอ้ย
ไอ้แนวโนแนวฉันน้ำมันอ้วนมันใหญ่จะทำยังไงละเนื้อละมุน แต่ว่าสุเนตนะน้อยคักก็จักว่าเป็นพ่อใคร ไม่ทำนิดทำหน่อยตัวก็น้อยซ้ำนี่บอดหน่วยกล้วยตานีจะก็จีน้อยซ้ำใน สุดแล้วแต่มันจะทำไปถึงแม่
เอาแกไม่หวงเลยดิ
ไม่หวังหรอกสุจินังวัตเมธานัง
ฉันคนไม่คือเขาไอ้แก
อะไร
ขับของอะไรที่เขาไม่หวงฉันก็ไม่หิว หิวแต่ของก็หวง หวงไหมจ๊ะ หวงไหม หวง
ไม่จำนิดจำหน่อยตัวก็น้อยซ้ำนี่บอลหน่วยกล้วยตานีจะมันจีน้อยซ้ำใน น้อยซ้ำในข้ามไหนซ้ำนาก็ไม่ให้ซ้ำพระ ซ้ำเนีย พอตาดำงามสับไม่พายับพาย่อยไอแนวฉันใหญ่แก่น้อยจะเดินยังจงช่วยพยุง ไม่เหยียบเหยียบย่ำย่ำรุ่งชิดไม่ถามเมื่อเชิงยุงยุงปังไอ้คนในน้อยสั้นๆไอ้นั่นมันยาวไม่เนื้อเย็น เย็น อย่าหาว่าดูถูกเลยจะเท่านี้ก้อยนี่แหละ บุ้งป่วยนะใครเห็นบุ้งป่วย
อย่างนี้เลยจีโมโหนะ
จิโมอะไรมาก็ถาม
ฉันอุตส่าห์มางานให้เกียรตินะลุงคิดความจริงฉันติดงานถ่ายหนังในวันนี้
ก็ เดี๋ยวดู
แต่ว่าฉันมาให้
ก็ถามว่ามันมีบ่นยาวบ่นใหญ่บ่น
เอ้ยหุ่นน้อยสั่นๆนะ มันมีบ่อนใหญ่ไม่พอเนื้อเย็นเย็นหรือจะอ้วนคือหมู นางอยากดูอยากเห็นคำพูดผู้หญิงตัวใหญ่ๆเชิงยั่วยั่วเย้าเย้า
จ้า
พี่น้องเอ๋ย
ว่าไง
ช่วงนี้สุเนตไม่ค่อยได้พักผ่อน ช่วงนี้ไม่ได้พักผ่อนมันก็หย่อนมันก็ยานถ้าไม่หิวก็น้อยก็สั่นเวลาอยากก็ใหญ่ก็ยาว อยากก็ใหญ่ก็ยาวคนเฒ่าเห็นนำมาก็ย้อน
อย่าถึงก็
ถึงยังไงถ้าไม่คำ มันก็ เย็นถ้ามีโศกมีเศร้าถ้ามียาวก็มีสั้นเห็นสุเนศตอนกลางวันคำพูดแกนี่ช่างมีเสีย เกก็หุ่นสีอย่างใหญ่ๆอยากถามไทยไปเยื่อเยื่อขอถามสักนิดรุ่งจิตเอ้ย
จ้า
คนอ้วนคนใหญ่ มันใหญ่หมดทุกอย่างในเนื้อเย็น เย็น มันใหญ่ตามตัวไหม
ใจ
ไม่รู้ฉันว่าไม่ใหญ่ดอกเพราะว่าในขาองค์สองข้างขนีบเอาไว้ในพุงจะคอยมาปิดโอ้ยไม่เห็นดอก
ดูมันวาดภาพเพราะว่ามันเคยเห็นใช่ไหม
เว้น